ไปรับชมความสนุกอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมจะอัปเดตนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยกว่าจะเข้าได้นี่โคตรยากเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้จะแนะนำวิธีการสมัครกับเพื่อนๆยังไง เพราะว่าเกมนี้นะครับมันต้องสมัครแบบภาษาจีนนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ให้คนที่เป็นจีนเนี่ยช่วยสมัครนะครับกับเกม Fallout Online และบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่อยากเล่นมาตั้งแต่โอ้โหสมัยแบบบน PC กันแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยเกมออนไลน์ที่เราชื่นชอบนะครับ อย่าง Fallout เนี่ยก็เปิดให้บริการนะครับบน store จีนเป็นแบบทดสอบกันแล้วนะครับ ซึ่งคนให้การตอบรับแบบล้นหลามจริงๆนะครับ นี่ผมแบบ ยัดเข้าตั้งแต่ช่วงประมาณ6 โมงเนี่ยนี่เพิ่งเข้าได้เองนะเนี่ยบอกเลยว่ามันแน่นมากๆเลยครับ ภาพ อาจจะเหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมบอกว่ามันมีความแตกต่างนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นออนไลน์นะครับ และแถมภาพสวยขึ้นด้วยนะอ๋อ แตกต่างกับภาคเดิมยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าภาคเก่านะครับที่เราเล่นเนี่ยมันจะเป็นภาคที่ไม่ได้เล่นออนไลน์นะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ด้วย และทั้งนี้นะครับเรายังสามารถออกไปสำรวจข้างนอกได้ด้วยนะครับสุดยอดจริงๆนะ โอเค เห็นไหมครับ ดูความแตกต่างนะครับ จากภาพนะครับที่สวยมากขึ้นและการเห็นตัวละครที่แบบเรียกว่าสมจริงมากขึ้นนะครับ เราสามารถเอาตัวละครนะครับไป ทำงานในสถานที่ต่างๆนี่ครับตืดไปแล้ว อันนี้เป็นการเร่งนะครับ เร่งพลังงาน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะสร้างต่อครับ เป็นโรงไฟฟ้าให้มันใหญ่ขึ้น ก็ลมเดิมเลยนะ ใครเคยเล่น Fallout นะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่น แบบธรรมดาที่ไม่ใช่ออนไลน์นะครับ นี่โอ้นอใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ สุดยอด เราก็สามารถเพิ่มคนได้อีกนะ นี่เราสามารถดูนะครับ โดยการกดเครื่องหมายที่เป็นรูปตกใจนะครับ เพื่อดูว่า คนคนนั้นน่ะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราต้องเอาหน่วยสำรวจถ้ำนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ คือผมชอบสไตล์ใหม่มากกว่านะครับ เราสามารถดูอาวุธด้านบนนะครับ เป็น นักการต่อสู้นะครับ มีค่าพลังต่อสู้ แล้วก็มี ability อะไรพิเศษนะครับ ซึ่งเขาจะบอกอยู่เนาะ โอเค แล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกม Survivor นะครับ เอาชีวิตรอดแบบออนไลน์ด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราดูนะครับ ฉากที่เราจะลงไปนะครับสำรวจพื้นที่ด้านล่างเป็นไง ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าขี้ๆเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆเอ้ยไม่ใช่ดีครับ จัดว่าดีครับ นี่ เปิดประตูเราก็เข้าสู่ฉากการต่อสู้กับ monster ไอ้แมงป่องมานี่แม่จะยิงให้ร่วงเลย โป่ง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 ผมว่ายิงเต็มเนี่ยน่าคงได้ skill นะครับโหแม่งไม่ลดเลยเว้ย เราก็จะใช้นะครับปืนสายฟ้าพิฆาตมาโอ้โหแรงโคตรแรงโคตร <laughs> ยิงแทบไม่เข้านะครับ เอ้ยผมว่านี้มันเริ่มแบบมีความสมจริงแล้วก็มีกลิ่นอายของเกม Fallout นะครับได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับภาคที่แล้วนะภาคนี้รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบ ให้น่าสนใจเยอะกว่านะ แล้วด้วยเกมมันเป็นออนไลน์ด้วยนะออนไลน์มันเจ๋งตรงนี้แหละแม่งเป็นออนไลน์ เดี๋ยวเราก็มี something นะครับเขาเรียกว่าคิโมจิ สามารถผลิตลูกได้ด้วยนะครับ ส่งนะครับเข้าเรือนหอแล้วก็ไปอิติอิจิอิจิอิไตนะครับ ไหนขอตัวละคร จับ มาเพิ่มพลังกาย มาเพาะกายกันหน่อย เพิ่มพลังกายนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟู้ดนะครับเราต้องมีหน่วยทำอาหารนะเราก็ต้องมาสร้างโรงอาหาร โอเคหลังจากเราสร้างโรงอาหารเรียบร้อยแล้ว สำเร็จแล้วนะครับ ลืมไปเผื่อเพลงมีลิขสิทธิ์นะครับ ทันไหมวะเนี่ย เฮ้ย เราสามารถโยนคนนะครับจับโยนคนไปได้เลยนะ นี่ โยนคนแต่คนไม่ไปนะครับมันเดินเอา <laughs> โป้งเรียบร้อยสำเร็จโอ้โหแม่งเมาแองี้นี่นะอาหาร <laughs> จะดีไหมเนี่ย โอเคครับเราเพิ่มพลังจากการที่เราใช้ฟู้ดนะครับแล้วเราก็กดเร่งตรงนี้ได้นะ โอเคครับหลังจากเราเร่งเสร็จนะครับเราก็จะได้ของรางวัลต่อจากตรงนี้นะครับ เป็นหน้าภารกิจนะแล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวละครของเราเนี่ยไปเฝ้าด้านหน้านะครับ เพื่อป้องกัน ศัตรูที่จะมาเข้ามาทำร้ายนะครับ แต่ก็จะมีคนนะครับเดินเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือกับเราได้อีกเรื่อยๆเลยนะ นี่มันหน่วยโจมตีนี่หว่า มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะเจ้าหมาตูบ เจ้าตูบน้อยเจ้าหมาตูบเจ้าตูบน้อย โหตอนนี้เราเรียกว่าฟิตขึ้นเยอะอะ ยิงทีแรงใช้ได้เลยนะครับ โป่งโป่ง เรียบร้อยครับยิงไปแล้ว skill หน่อย เรียบร้อยเฮ้ยเบ่งกล้ามโชว์หน่อย step เทพ โอ้โห เอาละครับ กดเข้าไป ในที่สุดนะครับเกมนี้ก็ได้เล่นสักทีอ่ะโหอยากเล่นมากอ่ะแบบลงทะเบียนไปแบบโคตรนานเลยอันนี้มีรู้สึกว่าหน่วงๆนิดหน่อยนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ ตัวเกมนะครับมันบอกว่า คนน่ะเล่นเยอะมากเลยเฮ้ยนี่คือการอัปเกรดนะครับอัปเกรดไปเรื่อยๆจนแบบมันพัฒนาไปถึงขั้นสูงสุดนะครับ เจ๋งมากอ่ะเกมนี้มีอะไรเล่นเยอะมากอ่ะ ผมว่าเจ๋งกว่าภาคก่อนเยอะเลยอ่ะจริงๆนี่ก็เมาแอร์นะครับ เราสามารถเร่งตรงนี้ได้นะครับ ถ้าสำเร็จก็จะได้พลังงานเพิ่มนะครับ ยังไม่มีคนอันนั้นคนเฝ้า เร่ง โอ้โหสำเร็จนะครับ เอามาฝึกเพาะกายเพิ่มนะครับ ฝึกเพาะกาย เราไม่ได้ฝึกได้ตลอดแล้วเนี่ยไอเราก็นึกว่าฝึกได้ตลอดนะเนี่ย โอเคเราอะไรดี นี่คืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เราต้องการคนนะครับตอนนี้ คนไม่พร้อมถ้าใจพร้อมเราทำได้ นี่ก็เก่งการเพาะกายนะครับนี่โรงไฟฟ้าโรงอาหารอันนี้โรงอะไรวะเนี่ย อันนี้โรงฝาเบียร์นะครับโรงฝาเบียร์ก็ต้องอาหารสิ จัดไป อ้าว ฝาเบียร์ผลิตเร็วๆปั๊บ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 โป้งผลิตฝาเบียร์ <laughs> ผลิตฝาเบียร์ครับคนเรามันต้องมีการผลิตฝาเบียร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ พวกห้องแบบว่าห้องพักห้องอะไรอย่างงี้นะเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง สร้างมั่วๆไปก่อนนะครับตอนนี้เรายังไม่ค่อยรู้อะไรนะ กดไปเลย นี่คือห้อง มีห้องโมเดลนะครับ โอเคแล้วมีห้องอะไรอีกเหมือนเป็นห้องเสริมนะ เสริม อันนี้ได้อยู่ครับ ต้องเสียพลังงานไปหน่อย แต่จริงๆไม่ควรวางอย่างนี้นะครับเพราะว่าโรงอาหารมันจะสั้นมากเลย อันนี้เป็น ห้องพักครับ เอาไว้ featuring กันได้ครับ อีกืออีกือไตนะครับ อีกืออีกือเอ้ย อีกืออีกือไตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆ พอมันใส่จับไป2คนนะ รวมกันแล้วสักพักหนึ่งแม่งก็คลอดลูกแล้ว โอ้ย ท้องโต ท้องโยเลยอะ อ๋อ มันอยู่ที่พลังงานนะครับ โอเคครับ เราจะเร่งกัน อ๋อ เท่เท่เท่เฮ้ย โอ้โห มันดูกันอย่างนี้ได้นะครับ เจ๋งเจ๋ง ก็เป็นนักปืนนะครับ ส่วนคนนี้ก็เป็นสาวปืนเหมือนกันนะ แล้วคนนี้ล่ะ นี้ดูไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ด็อกเตอร์นะครับ ประจำ แมนชั่น เปิดแล้วก็ได้กล่อง ขอให้ได้การ์ด ไม่เกลือ โอ้โห มา 800 เกลือไหม เกลือไหม แม่ ได้ตัวหนึ่งนะครับ และแล้วด็อกเตอร์ก็เดินมาและบอกว่า good ด็อกเตอร์ไปทำอะไรมา <laughs> อย่าบอกนะ ไปหาเมียมา ใช่แล้ว ฉันไปหาเมียมา และนี่คือเมียของฉัน แต่ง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 เมียของฉันเกิดแล้ว ฟึบ ปืด ปืด อะไรอะ มารับเมียอย่างนี้เลยเหรอ แล้วตอนนี้ฉันจะไปรับเมียมาแล้วนะ เดี๋ยวมา โอเคครับ ตอนนี้ก็ และนี่คือเรื่องราวของเด็กน้อย พวกเราเกิดปัญหาแล้ว ตอนนี้เนี่ย ประตูเปิดทำให้เชื้อไวรัสแพร่เข้ามา ไม่นะ อากาศข้างนอกมันยังไม่บริสุทธิ์ และแล้วสิ่งที่ด็อกเตอร์ทำให้ ภายในเมือง ภายในเมืองใต้ดินนั้นเกิดพลังงานรั่วซึมนะครับ และทีนี้แหละจะทำยังไง เหลือเด็กหนุ่มเพียงคนเดียวที่จะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ และแล้ว จุดเริ่มต้นของเด็กน้อยที่ต้องสานต่อก็เกิดขึ้น แต่มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็มีโจรที่จะมาบุก สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เรามีทางเดียวนะครับที่จะป้องกันได้ นั่นก็คือ จับมันมาเป็นพวก คุยกับมันก่อน พวกเราเนี่ยมาดีนะ พวกเราถือปืน แต่พวกเราอยากมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วย ขออยู่ด้วยคนได้ไหม ใช้ฉันทำงานได้ทุกอย่างเลยนะ ฉันเป็นทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะซ่อมท่อ ส่วนฉันเนี่ย ฉันเก่งเรื่อง featuring นะ ใครอยากมีลูกกับฉันบอกเลย หน้าตาหล่อทุกคนเกิดมา5ดาวแน่นอน มาเลย ฉัน หรือว่าใครอยากเด็กมีเด็กผิวสีก็บอกฉันเหมือนกันนะ ฉันทำได้นะเด็กผิวสีอ่ะ แย่งกันอ่ะ แม่งหายไปคนนึง ได้คนเดียวนะ ผมเอา ฉันจะเอาคนผิวขาว ฉันอยาก featuring กับคนผิวขาว เอาล่ะ ขอเชิญเข้ามาในนี้ อุ้ย ลาปากแล้วกู เข้ามาเลย อ้าวเหี้ยปิดประตูทำไมอ่ะ อ๋อโอเคครับต้องอัปเกรดก่อนนะครับ นี่ มีเลื่อยไฟฟ้าด้วยนี่ครับประตู เข้าไป แอดปื๊ด เปิดครับเปิดเข้ามาแล้ว เชิญเข้ามา มีเข็มทิศด้วยครับ อ๋อ ไม่มีเรื่องราวครับมันมีเรื่องราวนะมันเป็นเรื่องเล่านะครับเขาก็เล่าถึงว่าข้างนอกเนี่ยครับมันยังมีการที่ล่าอาณานิคมกันอยู่หรือว่าการต่อสู้นะครับเพื่อแย่งชิงแล้วก็มีผู้คนนะครับที่ติดเชื้อไวรัสนะครับจากที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเชื้อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเชื้อกัมมันตภาพรังสีนะครับแล้วก็มีสัตว์ที่กลายพันธุ์นะครับหลังจากที่โดนซึ่งเราสามารถนะครับกดออกเดินทางได้ด้วยนะครับเพื่อไปล่าอาณานิคมเหมือนกับเกมในจะบอก Fortnite ไม่ใช่เหมือนกับเกมที่เราเล่นนะครับใน Fallout นะครับ ซึ่ง อันนี้มันจะเป็นแบบ Fallout แบบออนไลน์นะซึ่งเราสามารถลุยได้นะแต่เป็นมุมมองแบบด้านข้างนะครับภาพแบบการ์ตูน ผมว่าอย่างนี้ก็ work นะมันถือว่าเจ๋งนะครับมันเป็นลิขสิทธิ์นะ โอเคเราไม่ต้องไปเยอะนะครับเราไปเฉพาะหน่วยล่านะครับพวกนี้คือหน่วยล่าตะเวนนะครับ เอ้ย ตึงตึงตึงเตอเดอเดอดึงตึงตึงเตอเดอเดอดึงเตอเดอดึง เตอเดอดึง ตึงตึงตึงเตอเดอเดอเดอดึงตึง โหเราอยากได้สาวมาเป็นพวกเฮ้ยแม่งเรียกอะไรมา ตุกทุบแล้วตูม <laughs> ลุย โอ้โหแม่งไปเอาคนมาจากไหนวะเนี่ย ไอ้ไง โดนดิลงครับลมหุยอันนี้เจ็บแล้วอ่ะเราทีมเราเจ็บ หุย ไอหุ่นยนต์นี่ว่า เราเก็บหุ่นยนต์ได้เปล่า โอ้โหเจอตัวใหญ่ด้วยว่ะรอดไหมเนี่ย อันนี้เริ่มหน้าไม่ยิ้มแล้วโอ้โหแม่งตบซะเยอะเลย เอาเว้ยเรียกพวกเว้ยเฮ้ยทุบคอมโบรั่วตูม ตุ้ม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  โอ้โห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 แม่งต่อยซะรัวขนาดนี้ตายเลยตายไหมเนี่ยเรียกพวก เฮ้ย เพื่อนเราบาดเจ็บทำไงดี สุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนเราก็ตายแล้ว โอ้โหเราไปช่วยสาวคนนี้มาได้แล้วเนี่ยสาวที่เราปลดล็อกได้ อ๋อคนนี้สามารถฮิวเลอร์อ้าวเฮียนึกว่าฮิวเลอร์ได้โถ โหตายอ่ะ เสียดายว่ะ ฉันจะพาเธอลอย ไปในอวกาศพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกนะครับ จะคุยกับเธอ นี่ครับเราไปด้วยความเร็วแสงชัวร์เชลเชฟรีบไปเลยครับ สาวน้อยอยู่ที่ใดฉันจะไปถึงเธอ โย <laughs> กลับบ้านดีกว่านะครับ วันที่ฝนตก อ้าว ไปแบบแพ้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อถ้าไปแบบชนะก็คือต้องเคลียร์ด่านนั้นให้หมดเลยนะครับ คืออะไรอ่ะก็ผมบาดเจ็บอ่ะ อย่าบอกนะคือ เราต้องเคลียร์ให้จบเหรอ อ๋อ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมว่าแนะนำว่ารอเปิดกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ เล่นลำบากมากๆเลยเพราะว่าการสมัครยากมากเลยครับผมบอกตรงๆครับเพราะว่าจะให้มาแนะนำก็ยากอยู่ครับเพราะว่ามันต้องใช้หนึ่งนะครับในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนของประเทศจีนนะครับชื่อจีนเบอร์จีน แล้วก็การยืนยันของจีนแมงจีนทุกอย่าง ยากจริงบอกเลยว่ายากจริงนะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากเล่นก็ดูไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอให้มันเปิดหลังจากทดสอบเพราะว่ามันทดสอบไม่กี่วันเองนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ปิดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาลงใน store ด้วยนะได้ยินที่เขาประกาศอยู่นะครับว่าเดี๋ยวเขาจะลง store อีกทีเอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ